สวัสดีค่ะ อยู่กับ kukku นั่นเอง และกลับมาอยู่กับเกม Line Ranger กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีการอัปเดตโคลาโบใหม่ด้วยทุกคน และโคลาโบในเดือนนี้นะคะ ก็คือ แฟรี่เทล นั่นเองนะ แฟรี่เทล ศึกจอมเวทอภินิหาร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  <laughs> อ่ะ ก็ ไม่ได้เล่นมาประมาณเดือนหนึ่งเอาจริงๆก็คือไม่ได้เล่นเลยเดือนที่แล้วอะนะ แล้วก็กลับมาเล่นแล้วทุกคน อันนี้ก็ต้องขอ กราบขอบคุณทุกคนที่ยังคอยติดตามกันอยู่นะคะ แล้วก็ยังกลับมาดูคลิปกันอยู่เรื่อยๆนะ อ่าส่วนใครที่เข้ามาคอมเมนต์ใน kukku ก็เข้าไปทยอยตอบอยู่นะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของ Line Ranger และ โคลาโบ แฟรี่เทล กันซะหน่อยนะ ก็ สำหรับการกลับมารอบนี้นะคะ นี่เลย แฟรี่เทล มีโคลาโบเรนเจอร์นะ ตัวใหม่ ห้า ตัว แล้วก็มีอุปกรณ์พิเศษเฉพาะช่วงด้วยนะจ๊ะ รู้สึกตื่นเต้นอะ <laughs> เออจริงๆแล้วคือแบบเราก็แบบแอบแบบเข้ามาเล่นบ้างนานๆที แต่ว่าเดือนที่แล้วอ่ะไม่ได้ไม่ได้เล่นเลยอ่ะแล้วนี่คืออะไรไม่โหลด <laughs> ไม่โหลดอ่ะ กดตกลงแล้วกันนะ มีความไม่โหลด อ่ะ นี่เลยก็คือมีอีเวนต์นะคะ เป็นกาช่า นะ มีโอกาสได้รับตัว โคลาโบเพิ่มมากขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ยังมีภารกิจพวกแบบ เออเป็นกาชาการันตีเหมือนเดิมนะ ดูแล้ว ไลน์เรนเจอร์ก็ยังใช้มุกเดิมอยู่นะคะ <laughs> เขาจะด่าใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ มีเกียร์เข้ามานะคะสำหรับเกียร์โคลาโบ แล้วก็มีการันตีเกียร์ด้วยนะคะ แล้วก็ มีดาวเคราะห์โคลาโบกันอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้รับเวนดี้นั่นเองนะ ในส่วนของ buff อ่ะก็มีปกติฉลอง login นู่นนี่นั่นอ่ะก็มีกิจกรรมกันช่วงนี้นะคะ เจ็ดจุดห้า ปีนั่นเอง ซึ่งอันนี้ไม่ต้องตกใจนะ คือ kukku แบบ ลงคอมใหม่ทุกคน <laughs> แล้วเข้ามามันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ และนี่ดูดิ มีตรา comeback อยู่ตรงนี้ <laughs> เนื่องจากว่าไม่ได้เล่นมาเดือนหนึ่งอ่ะ เออ ไม่ได้เข้าเลยมาเดือนหนึ่ง มันก็เลยกลายเป็นแบบกลับมาด้วยความ comeback นั่นเองนะ เราก็จะมาดูกันว่า kukku จะสามารถจะ ลงทะเบียน ได้ครบไหมในการ comeback รอบนี้ แต่เรา จะเข้ามาให้ครบทุกวันนะทุกคน อ่ะ มาดูการอัปเดตในรอบนี้กันดีกว่านะคะ โคลาโบ แฟรี่เทล นะ มีตัวนี้ด้วยทุกคน มีของใหม่มาอัปเดตแล้วก็คือเป็น Ranger Pass นั่นเองนะคะ Ranger Pass เนี่ย มันจะ อ่าเมื่อเราซื้อแล้วเนี่ยเราจะสามารถได้ของรางวัลเยอะมากขึ้นและ ไป top สุดอ่ะมันก็จะได้เป็นตัวนี้ก็คือเป็น skin ของป้อมนั่นเองนะคะซึ่ง skin รอบเนี้ยมันก็เป็น skin ที่เป็น แฟรี่เทล ด้วยอ่ะเป็นโคลาโบเป็น skin โคลาโบนั่นเองนะก็มีราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ใช่ว่าจ่ายสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วจะได้รับเลยนะจ๊ะทุกคน ไม่ใช่เด้อมันต้องไปเด้อมาจากไหนวะ <laughs> มันต้องไปเข้าไปที่ พาสตัวนี้นะคะแล้วก็ทำภารกิจ นี่ภารกิจประจำวันภารกิจประจำสัปดาห์ภารกิจพิเศษเมื่อเก็บสะสมทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเก็บสะสมหลอดมาเรื่อยๆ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 เลยนะ จนถึงล่าสุดปั๊บเนี่ย มันก็จะมีโอกาสได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆเติมไปแล้วสองร้อยเก้าสิบเก้าแต่ไม่เล่น เอ่อทำภารกิจได้ไม่ครบเนี่ยก็ไม่ได้นะจ๊ะเจ้าตัว skin ตัวเนี้ยเพราะฉะนั้น เมื่อเติมแล้วต้องเล่นด้วยนะอืมนะจ๊ะทุกคนอ่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวอัปเดตนั่นเองนะคะส่วนอ่าการอัปเดตที่สำคัญก็คือกาชานั่นเองอ่ะในส่วนของกาชานะคะเป็นกาชาโคลาโบแฟรี่เทลซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็ เพิ่งอัปเดตเนาะมันก็เลยจะมีตัวเป็นตู้สี่ตัวแบบนี้ซึ่งคิดว่าพรุ่งนี้ เอ่อหรือวันเออน่าจะเป็นพรุ่งเนี้ยน่าจะมีแบบเป็นตัวแบบ pick up สองตัวหรืออะไรแบบนี้นะแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็มีสี่ตัวมาเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะมากดตัวนี้นั่นแหละ อืม ลุยเลยละกัน <laughs> มากดกาชากันทุกคน อ่าตัวโคลาโบเนี่ยจริงๆแล้วกูก็ สำหรับ แฟรี่เทล เนี่ยค่อนข้างแบบเฉยๆมากนะเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้ดูแอนิเมชันเรื่องนี้นะคะแต่ว่า แฟรี่เทล มันค่อนข้างเป็นการ์ตูนอนิเมะ เออเรียกว่าเป็นอนิเมะแล้วกันเรียกว่าเป็นอนิเมะที่ค่อนข้างดังพอสมควรอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนน่าจะดูแล้วกันหมดเลยแล้วก็กูไปสืบมาแล้วเรื่องนี้นะ <laughs> หมายถึงว่ากาชารอบเนี้ย หลายคนบอกว่าเกลือมากๆซึ่ง kukku ก็เลยแบบ เฮ้ย <laughs> ได้เอลซ่าทุกคน ได้เอลซ่ามาแล้วกำลังจะพูดเลยว่าก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะอ่ะสรุปว่าเราได้เอลซ่ามาแล้วหนึ่งตัว ราวมัธยมต้น ตอนนี้เรายังใช้ตั๋วกาชาอยู่นะ kukku ก็เลยไม่ได้เครียดอะไรมากนะคะเป็นตั๋วกาชาฟรีนั่นเองนะคะ ขอกดข้าม Rocket Show หมดยังอ่ะเหลืออีกสิบ กดให้หมดเลย เอลซ่านี่ ก็เขาชื่อเอลซ่าจริงๆหรอ เหมือนกับ Frozen น่ะหรอ Let it go Let it go อันนั้นใช่ไหม คนละเอลซ่ากันใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม คือเขาชื่อเอลซ่าจริงๆหรอ ทำไมชื่อเหมือนกันน่ะ เอลซ่าจริงๆด้วยอ่ะ Let it go Let it go นะ ก็ ก็เป็น เอ่อ โคลาโบของ Fairy Tail นั่นเองนะคะ ซึ่ง kukku กด ไปละ กดไปแล้วสำหรับตั๋วกาชา และก็จะกด เพชรหนึ่งรอบ อืม กดเพชรให้ได้ดูสักหนึ่งรอบ เมื่อกี้ได้เอลซ่าไปทุกคน เป็นเอลซ่าผมแดง ไม่ใช่เอลซ่าผมทอง <laughs> คนละเอลซ่ากันนะทุกคน โคนี่คนบิดลูกโป่ง ดัมปี้บุตรชายแห่งมังกร แดนกรรมการแจกใบเหลือง บราวหัวขโมย มูนหมูป่า ไทเกอร์นักชิม โคนี่สโนว์บอร์ด เอ๊ะ โคนี่สโนว์บอร์ดเหมือนจะไม่เคยได้ปะวะ ใช่ไหม เราไม่เคยได้ใช่ไหม โคนี่สโนว์บอร์ดอ่ะ อืม น่าสนใจมาก น่าจะไม่เคยมีนะตัวเนี้ย เออ เป็นตัวหนึ่งที่ไม่เคยมีทุกคน <laughs> มันเป็นตัวใหม่ไหมอ่ะ ไม่ได้เล่นเดือนหนึ่งรู้สึกแบบ รู้สึก รู้ รู้สึกแบบตามไม่ทันไงไม่รู้อ่ะ อืม โคนี่สโนว์บอร์ดน่าจะมาสักพักแล้วนี่ ช่วงนี้ปะ เหมือนจะจำได้ว่าแบบ นี่นี่ อันนี้ปะ มูลหลักสีสัน ไม่ใช่ มันมีช่วงหนึ่งอะที่โอ้โหจะแบบไม่ค่อยได้เล่นน่ะ นี่ไง โคนี่สโนว์บอร์ดอยู่ตรงนี้นะคะ ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะ <laughs> แล้วจุดนี้ ใช่ใช่นี่ ช่วงที่เล่นล่าสุดคือจะเป็นช่วงโคลาโบนี้ใช่ไหม เออ แล้วก็หายไปเลยจ้ะ อีกูก็ไม่ค่อยได้มา แล้วก็กลับมาเล่นเป็นชินจัง เออ มีโคลาโบชินจังมา แล้วก็ เออ ตัว ตัวที่แบบรอบที่แล้วเดือนที่แล้วไม่ได้เข้าเลยประเด็น <laughs> ต้องขอโทษทุกคนจริงนะคะ ส่วนวันนี้ก็คือ อ่ะ มาดูนะ เรามีกาชานะคะ แล้วก็แน่นอนว่าจะมีสเตจพิเศษด้วยนะคะ นี่เลยก็เป็นดาวเคราะห์โคราโบนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปเล่นให้สักหนึ่งจึกแล้วกัน มาดูกันว่าการอัปเดต Fairy Tail โคลาโบรอบนี้นะคะ มีการ เอ่อ ทางเกม Line Ranger ได้มีการลงทุนทำ ฉากใหม่ไหม ซึ่งคิดว่าไม่ เขาจะไม่ลงทุนทำฉากใหม่เลยจริงๆเหรอวะ คือแบบ เฮ้ย ลงทุนหน่อยไหมอะ ทำฉากให้เป็นดาวเคราะห์โคลาโบใหม่ ก็ยังเป็นโลลิปอปเหมือนเดิมทุกคน หลายๆคนน่าจะ ถ้าใครมาเล่นใหม่อ่ะอาจจะแบบงงนะ คือแต่ก่อนอ่ะ เกม Line Ranger อ่ะ เวลามีโคลาโบอ่ะ เขาจะทำฉากให้มันเป็นโคลาโบเรื่องนั้นด้วยทุกคน แล้วก็มีบอสที่เป็นแบบตัวที่เกี่ยวข้องโคลาโบด้วยนะ เออ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นแบบเหมือนเป็นตัวบอส เป็นตัวโกงอะไรอย่างเงี้ย คือมีตัวหลากหลายกว่าตอนนี้ เมื่อกี้ฉันเอาทีมอะไรมาวะ ฉันไม่ได้เอาทีมแต้มกบไปเหรอ อ๋อ ผิดผิด ทุกคนคะ เมื่อกี้คือตัวอย่างที่ผิดพลาด <laughs> ต้องเอา ทีมแต้มกบไปสิคะ ทีมแต้มกบคืออะไรนะคะ ทีมแต้มกบก็คือเป็นทีมที่จัดมาแล้วมีแต้มกบหนึ่งร้อยทั้งสองทีม ก็คือเป็นแต้มกบสองร้อยนี่นะ ซึ่งการที่มีแต้มกบเนี่ยทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ของหลังจากการเล่นจบแบบ double ทุกคนนี่ เดี๋ยวให้ดู ปรึง นี่ไง double นะคะ โบนัสเรียวหนาตรงนี้นั่นเองก็คือเป็นของขวัญที่ได้จากแต้มกบนั่นเอง เพราะว่าถ้าเรามีแบบโอกาสการได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เราก็จะได้ของรางวัลเยอะมากทุกคน แต่ถ้าใครไม่เอาทีมแต้มกบมามันก็จะได้น้อยๆ อย่างตอนแรกที่ kukku เล่นน่ะ เออ นะ อ่ะ นี่ เราก็ขอมายนโฉมตัวเรนเจอร์หน่อยดิ เมื่อกี้เราได้ตัวอะไรมานะ เอลซ่าใช่ไหม เน่เน่เน่มันมีตัวที่เหมือนกันปะ ป๊าบ ไม่เคยมีมาก่อน นี่ก็คือเป็นเอลซ่าตัวใหม่ที่เราไม่เคยมีมาก่อน น้องเอลซ่านั่นเอง Let it go ยังไม่เลิกกัน Let it go นะ <laughs> เอลซ่าจอมเวทระดับ S ผู้สวมเกราะจอมเวทหญิงสุดแกร่งในแฟรี่เทล มีสมญานามว่าไททาเนียนั่นเองนะคะ อู้ น้องเอลซ่า ก็ ก็จะสามารถเสกน้ำแข็งได้ <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ย แล้วเขาเสกน้ำแข็งได้หรือเปล่า เออ อย่าเอามารวมกัน มาดู skill กันหน่อยดีกว่านะคะ skill The Knight นะคะ เอลซ่าดูเหมือน อันนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็น เอ่อ เป็น knight หรือว่าเป็นนักดาบนั่นเองนะคะ เปลี่ยนไปสวมเกราะที่แข็งแกร่งสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกนะ เป็น buff ทีมนั่นเองนะคะ reset เวลารอทักษะของ Ranger พรรคพวกส่วนหนึ่ง เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะนะคะ เพิ่มอัตราการแม่นยำการใช้ skill นั่นเองนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินาที แล้วก็เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวก ก็คือเพิ่มระยะ area ที่จะสามารถใช้ skill อืม ก็คือ skill กว้างขึ้นนั่นเองอ่ะเข้าใจผิดเอ่ออธิบายอาจจะงงนิดนึงเพิ่มระยะของการใช้ skill ของแต่ละตัวนั่นเองนะคะในทีมนะก็คือทำให้การใช้ skill เนี่ยมันไกลขึ้นนั่นเองเออซึ่งดูโอเคมากๆและอีก skill นึงนะมีชื่อว่าดาบหมุนวนนะคะใช้ได้เมื่ออัปเกรดขั้นสูงสุดเท่านั้นหรือว่าต้องเป็น hyper เท่านั้นเองนะคะตัวนี้ยกเลิกทักษะอมตะนะจ๊ะ แล้วก็ลดการต้านทักษะหรือลดการต้าน skill ของศัตรูในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีด้วยนะคะแล้วก็สร้างความเสียหายอีก สามพันเปอร์เซ็นต์ ลงในพื้นที่ก็เป็น area นั่นเองเอ้ยดูเอ้ยดูโอเคมากดูเลอค่านะเนี่ย ดูเป็นตัวที่โอเคนะ ต้องขอดู status แล้วแหละตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวนะความเร็วในการโจมตีเร็วความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วนะคะเอ่อ ระยะโจมตีสองร้อยสิบก็ถือว่าเป็นยืนแถวสองเนาะคือไม่ได้ยืนไกลมากแต่เป็นตัวแทงอ๋อไม่ใช่เป็นสายว่องไวว่ะเออ เป็นสายว่องไวแล้วก็เป็นสาย cri ด้วยทุกคนมีแรงโจมตี critical นะคะอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตราการหลบหลีกยี่สิบอัตราความแม่นยำสิบนะคะอัตราการใช้ skill ยี่สิบห้าอ่ะมีมาให้เลยเนาะแล้วก็มีอัตราการหลบ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอัตราความแม่นยำของ skill สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ไม่มีต้าน skill นะแล้วก็มี delay อยู่ที่สิบแปดวินาทีอ๋อสิบแปดวินาทีเพราะว่าตัวนี้เป็นแปดดาวไงทุกคนมันต้องเป็นแบบ มันต้องเป็นแปดดาว ultra นะถึงจะโอเคนะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับมาดูกันอีกทีในการรีวิวตัวน้องเอลซ่า Let It Go นั่นเองนะ ไม่ใช่เอลซ่านั้น เป็นเอลซ่าใน Fairy Tail นั่นเอง ซึ่งก็ ก็ดูโอเคอยู่นะ อืมเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันละกันนะคะกูก็ ไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้นะ แต่เหมือนจำได้ อืม อืมตังหงิดตังหงิดไงไม่รู้ว่าเออจำได้ตังหงิดตังหงิดเหมือนเคยเห็นเคยเห็นเคยดูอยู่แวบๆอะเออนะคะก็อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของโคลาโบ ในรอบนี้นั่นเองซึ่งโคลาโบในรอบนี้เดี๋ยวจะเปิดเข้าไปดูในตัวละครให้ดูนะ ก็จะมีตัวนี้นะคะเป็นเวนดี้นะคะเวนดี้ก็จะสามารถได้จากอ่า เรียกว่าอะไรอะ Special Stage หรือว่าดาวเคราะห์โคลาโบนั่นเองนะคะแล้วก็ช่วงนี้ทำการ login นู่นนี่นั่นมันก็จะได้กิจกรรมได้จากกิจกรรมด้วยเช่นกันนะคะเวนดี้นะ แล้วก็มีตัวนี้นะลูซี่นะคะลูซี่เป็นสายไหวพริบนั่นเองซึ่งก็ดูน่ารักมุ้งมิ้ง เกรเกรก็ดูหล่อเท่มากแล้วก็เอลซ่าที่เรามีนะคะรวมไปถึงตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ฮอตที่สุดแล้วก็คือนัตสึนั่นเองนะคะเพราะว่านัตสึเป็นตัวแบบเหมือน เหมือนเป็นตัวแบบเป็นตัวหลักของ Fairy Tail อะ <laughs> เออ แบบถ้าถ้าเป็น แฟรี่เทล ก็คือเป็นนักสืบอะนักสืบเป็น Dragon Slayer สายอัคคีนะคะ ซึ่งก็ อืม เรียกมังกรอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ดูดูหรูหรา ต้องได้นักสืบถึงจะโอเค ถ้าเป็น ถ้าเป็น แบบเป้าหมายของโคลาโบรอบนี้นะ ต้องได้นักสืบทุกคน <laughs> นี่ไม่ได้ไม่ได้รวมถึงการแบบตัวมันเก่งอะไรแต่อย่างใดนะ คือเป็นความชอบส่วนตัว <laughs> อ่ะ มาถึงการเล่นของ Event Stage ในช่วงนี้นะคะ Event Stage ช่วงนี้ก็นี่เดาได้เลยนะ แค่ยังไม่ต้องเข้าเนี่ยก็เดาได้แล้วนะคะ ว่าของรางวัลเนี่ยจะต้องเป็นตัวเวนดี้อย่างแน่นอน <laughs> โถเอ้ย ทีมงาน ไลน์เรนเจอร์ ไม่ใช่มุกอื่นเลย นี่นะคะ ก็สะสมคะแนนนะคะ แล้วก็จะได้เวนดี้นะ ได้น้องเวนดี้ไปเรื่อยๆนั่นเอง เฮ้ ไม่มีอะไรใหม่เลยอ่ะทุกคน <laughs> เอ้ย ช่วงนี้เนี่ย kukku ไปเล่น มีเกมหนึ่งนะที่ไปเล่นกับ เอ่อ ช่องอื่นๆด้วยนะคะ ก็คือเป็นเล่น เล่นเป็นหมอศัลยกรรมอ่ะ เออ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะ ไปดูได้นะคะ Surgeon Simulator นะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยคิดว่าเข้ามา เอ่อ รีวิวกันให้ดูคร่าวๆนะว่ามีการอัปเดตอะไรบ้าง ถ้าตกหล่นอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ คลิปเนี่ย kukku จะพยายามลงให้เยอะที่สุดอ่ะจริงๆนะ จะกลับมาลงคลิปให้ได้บ่อยๆ เอ่อ อย่างน้อยก็เข้ามาคุยกับน้องๆแหละ <laughs> เข้ามาคุยกันบ่อยๆนะคะ ส่วน เอ่อ อาจจะมีลงเกมอื่นบ้าง ก็ยังไงก็ขอให้ยังคอยติดตามกันอยู่ละกันนะคะ ต้องขอขอบคุณทั้ง สามแสนห้า สามแสนห้าหมื่น Subscribe ที่ยัง ติดตามกันอยู่จริงๆนะคะ แล้วคือ คือหลายช่องอ่ะเขาบ่นกันเรื่องแบบ Subscribe หาย แต่คือของ kukku อ่ะ คือมันคือมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เออ แต่ว่าอาจจะแบบมากขึ้นแบบน้อยหน่อยกว่าแต่ก่อน อย่างแต่ก่อนอาจจะแบบมีคนกดซับ เข้ามาแบบเยอะมากๆเวลาลงคลิป คลิปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีคนซับเข้ามาแบบโอ้ยหลายร้อยอะไรเงี้ย แต่ช่วงหลังๆที่ไม่ค่อยลงคลิปอ่ะ ก็ยังมีคนกดซับเข้ามาอยู่นึกออกมา ก็คือรู้สึกขอบคุณมากๆที่ยังคอยติดตามกันอยู่ คอยสนับสนุนกันนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้ kukku จะหาเวลามาแจกนะ เล่นกิจกรรมแจกของรางวัลกันแน่นอน <laughs> มีของรางวัลมาแจกด้วยนะ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับเกม Line Ranger และเกมอื่นๆในช่องขอให้ทุกคนคอยติดตามกันอยู่ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ kukku นะ